สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้นะเป็นคลิปต่อเนื่องเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการคำนวณหรือว่าได้เรียนรู้ความหมายของความเข้มข้นแบบร้อยละนะคะ ถ้าใครดูต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเนี่ยครูให้การบ้านไปทำด้วยใช่ไหม ให้ลองทำแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ ลองทำดูแล้ว มาเช็คคำตอบกัน ใครยังไม่ได้ทำแล้วอยากลองทำนะคะ หยุดคลิปไว้ก่อน แล้วก็ทำตรงเนี้ยให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวมาเช็คคำตอบ เช็ควิธี เช็ควิธีทำ เช็คความเข้าใจกันนะคะ ส่วนใครที่ทำมาแล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเค ตรงนี้นะครูจะอธิบายก่อนคร่าวๆ อธิบาย concept เพื่อให้พวกเราเนี่ยสามารถ get idea แล้วก็สามารถคิดต่อเองได้นะคะ ข้อหนึ่งเขาให้เราเนี่ยคำนวณความเข้มข้นเป็นร้อยละโดยมวล ดูดีๆ ร้อยละโดยมวล ความหมายของร้อยละโดยมวลนะคะ ครูพูดไปแล้ว นั่นก็หมายถึงจะต้องเป็นอัตราส่วนระหว่างกรัม ระหว่างมวลของตัวละลาย ส่วนด้วย มวลนะคะ หรือว่ากรัมนี่แหละของ สารละลายนะคะ ไม่ได้แยกเฉพาะเป็นตัวทำละลายนะ แต่เป็นสารละลาย มวลตรงนี้ถ้าข้างบนใช้กรัม ข้างล่างก็ต้องใช้กรัม ใช้หน่วยอะไรต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ เป็นหน่วยน้ำหนักที่เป็นหน่วยเดียวกัน ดังนั้น หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ อ่ะ ครูเปิดให้ดูตรงนี้เลย หนึ่งจุดหนึ่ง เขาให้คำนวณความเข้มข้นเป็นร้อยละของโซเดียมคลอไรด์นะคะ ห้าสิบ กรัมในน้ำ สองร้อย กรัม ข้อนี้ง่ายมากๆ ครูไม่เขียนสูตรนะ เรารู้อยู่แล้วว่าสูตรการหาร้อยละโดยมวลก็คือเป็นมวลของตัวละลาย ส่วนด้วยมวลของสารละลายคูณหนึ่งร้อย ดังนั้นครูก็จะใส่เลขเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบจุด โอ้ ขอโทษค่ะ ก็จะได้ ห้าสิบจุดศูนย์ ใช่ไหม เพราะว่า ตัวละลายมันก็คือตัวโซเดียมคลอไรด์ ห้าสิบจุดศูนย์ ครูใส่ด้วยเป็นกรัมของ โซเดียมคลอไรด์นะคะ ส่วนด้วย บางคนเนี่ยจะเข้าใจผิด เห็นโจทย์ให้มา อุ๊ย โจทย์ให้มาง่ายจังเลย ใส่ สองร้อย ไปเลย ไม่ใช่ เพราะ สองร้อย เป็นอะไรคะ สองร้อย เนี่ยเป็นน้ำ มันไม่ใช่ตัว ละลายส่วนน้ำ แต่มันเป็นตัวละลายส่วนสารละลาย ดังนั้นสารละลายจะต้องเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ นั่นก็คือรวมทั้ง รวมทั้งเนื้อทั้งน้ำเนาะ พูดง่ายๆ ก็คือรวมทั้งตัว ละลายแล้วก็ตัวทำละลาย ห้าสิบจุดศูนย์ บวกด้วย สองร้อยจุดศูนย์ นะคะ เป็นกรัมของสารละลาย สารละลายเนี่ยมีตัวย่อเขาก็จะเขียนเป็น เอส โอ เอ็น นะคะ ย่อมาจาก solution แล้วก็คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้คิดเลขเร็วๆนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเอาเต็มๆกว่านี้อีก มันก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรัมของโซเดียมคลอไรด์ ส่วนกรัมของสารละลายนั่นเอง ไม่ยากนะ ง่ายมากๆนะคะ อ่ะ ไปดูต่อค่ะ หนึ่งจุดสอง เหมือนกัน หนึ่งจุดสอง เนี่ย เป็นกรดแอซิติกนะคะ ให้หาอะไร ให้หาเปอร์เซ็นต์โดยมวลเหมือนกัน แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ถ้าโจทย์กำหนดให้มาเป็นกรัมเลยเนี่ย เขาหลอกเรานิดเดียว คือเราต้องหารด้วยสารละลาย แต่ในกรณีนี้เนี่ย เขาไม่ได้ให้มาเป็นกรัม เขาให้มาเป็นโมล ดังนั้นหน้าที่ของเราคือต้องเปลี่ยนทั้งไอตัวเนื้อแล้วก็ตัวน้ำตรงเนี้ยที่ให้มาเป็นโมลให้กลายเป็น ให้กลายเป็นมวลนะคะซะก่อน นะ โอเค เริ่มกันเลยอันดับแรก อันดับแรกทำอะไรก่อนดี อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องหา ให้ได้ก่อนว่าแต่ละตัวนะคะอ่าเริ่มต้นที่กรดแอซิติกแล้วกัน ซี สอง เอช สอง เอ้ย ขอโทษ ซี สอง เอช สี่ นะ โอ สอง ตรงเนี้ยถ้ามันมีหนึ่งโมลอ่ะมันจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ นั่นก็คือการหามวลต่อโมลนั่นเอง มวลต่อโมลของแต่ละตัวคืออะไรบ้าง คาร์บอนตัวละ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะ บางโรงเรียนอาจจะอนุโลมให้ใช้ สิบสอง ได้เลยนะคะ ก็ใช้ สิบสอง ไปได้เลย แต่ถ้าบางโรงเรียนคุณครูอาจารย์ซีเรียส เราก็ใช้ สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง คูณสอง นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ครูจะแอบส่องนิดนึงนะ เพราะว่าครูคิดเลขไว้ จะได้ไม่ผิดนะ ไฮโดรเจนตัวละหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าอ่าบอกแล้วว่าโรงเรียนไหนซีเรียสก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง มีสี่ตัวคูณสี่ มีกี่ตัวเนี่ยเราคูณจำนวนตัวไป แต่ของแต่ละอะตอมมารวมกันเนี่ยเราจะใช้การบวกนะคะ ออกซิเจนตัวละ สิบหก มีสองตัวก็คูณสอง นะคะ ก็จะได้มวลต่อโมลออกมาเนี่ยเท่ากับ หกสิบจุดศูนย์หก มวลต่อโมลแปลว่าอะไร แปลว่ากรดแอซิติกตัวเนี้ยจะมีน้ำหนัก หกสิบจุดศูนย์หก กรัม ต่อสาร หนึ่ง โมล โอเคไหมนะคะ เขาก็เลยเขาก็เลยเรียกมวลต่อโมลนั่นเองนะ ทีนี้ครูขอหา มวลต่อมวลของทั้งสองตัวเลย หาของน้ำไปด้วยเลย นะคะ น้ำเนี่ยไฮโดรเจนเหมือนเดิม ไฮโดรเจนตัวละ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง มีสองตัวคูณสอง ออกซิเจนตัวละ สิบหก นะคะ ก็จะได้เป็น เอ่อ ของน้ำก็จะได้เป็น สิบแปดจุดศูนย์สอง มวลต่อโมลเราก็ควรใส่เป็น กรัมเนาะ ต่อโมล อ่า เขียนแบบนี้ก็ได้หรือแบบ ห้อยบนห้อยล่างก็ได้ แต่เขาจะนิยมเขียนเป็น slash มากกว่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาเทียบเป็นกรัมนะคะ ของแอซิติกเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมล แปลว่า หนึ่ง โมล ตรงนี้จริงๆอ่ะเราสามารถใช้เอ่อ factor เปลี่ยนหน่วยได้นะคะ ซึ่งจริงๆครูค่อนข้าง มั่นใจว่าแต่ละโรงเรียนอ่ะเขาจะให้เราทำแบบนั้น แต่ครูจะอธิบายให้เรา get ให้เราเข้าใจง่ายๆก่อนว่านิยามของมันน่ะก็คือแปลว่าถ้ามีแอซิติกหนึ่งโมลนะ มันจะมีน้ำหนักอยู่ หกสิบ กรัม แต่จริงๆแล้วมันมีแอซิติกถึงหนึ่งโมลไหม ไม่ถึง นี่ไงมันมีแอซิติกแค่เท่าไหร่เองเนี่ย เนี่ย ศูนย์จุดห้า โมลก็คือครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเราคิดคร่าวๆได้เลยแสดงว่ากรดแอซิติกก็จะต้องมีน้ำหนัก กรดแอซิติก ศูนย์จุดห้า โมลก็น่าจะต้องมีน้ำหนักเป็นครึ่งหนึ่งของ หกสิบ ใช่ไหมก็คือประมาณ สามสิบ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นครูจะคิดแบบ unit factor ให้พวกเรา เพื่อให้พวกเราเอาไปใช้ในห้องเรียนในห้องสอบได้นะคะ โอเค ดังนั้นหามวลค่ะ หามวลของแต่ละตัวก่อนนะ ตัวแรกก็จะเป็นของ แอซิติกนะคะ เราต้องเอาสิ่งที่เขากำหนดให้เนี่ยขึ้นต้นก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมลนะคะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมล เป็นโมลของใคร โมลของแอซิติก โอเคนะ โอเค แล้วเราเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยน เราอยากให้หน่วยไหนหายไป ถ้าหน่วยนั้นมันอยู่ข้างบนเราต้องเอาไปหารข้างล่าง เราอยากให้มวลของแอซิติกหายไป แล้วก็หารด้วย หนึ่ง โมลของแอซิติก เราอยากให้มันเปลี่ยนเป็นหน่วยอะไร เป็นหน่วยกรัม เราก็ต้องหาให้ได้ว่าหนึ่งโมลของแอซิติกเนี่ยเท่ากับกี่กรัม เราคิดมาแล้วไงเท่ากับเท่าไหร่ ข้างบนเนี่ยค่ะ หกสิบจุดศูนย์หก กรัมของแอซิติกนะคะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นอ่ะตัดค่ะ อ่า สีนี้ตัดละกัน สีเขียวไปเลย ตัดปุ๊บโมล ตัดปุ๊บโมลนะคะ ก็จะคูณเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ สามสิบ นะคะ กรัมของแอซิติก หามวลต่อค่ะ ของน้ำ ครูขอใช้สีเดียวกันนะ มันไม่ได้ซับซ้อน น่าจะดูออกอยู่ น้ำเขาให้มากี่โมล น้ำเขาให้มา สามจุดศูนย์ โมล ก็จะเป็น สามจุดศูนย์ โมลของน้ำ เราอยากให้โมลของน้ำหายไป เราเอาโมลของน้ำอยู่ข้างล่าง เราอยากให้โมลของน้ำกลายเป็นหน่วยกรัม เราเอากรัมของน้ำขึ้นมาข้างบน หนึ่งโมลของน้ำเท่ากับกี่กรัม เราคิดไว้แล้ว ก็คือ สิบแปดจุดศูนย์สอง กรัมของน้ำนะคะ ตัดค่ะ ตัดมวลน้ำ ตัดมวลน้ำ หน่วยเหมือนกันตัดกันได้เลย ก็จะได้มาเท่ากับ ห้าสิบสี่ กรัมของน้ำ แทบจะจบแล้วนะเนี่ย เอาไปทำอะไรต่อ เราก็เอาไปคิดแบบเข้าสูตรธรรมดาของเรานะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์โดยมวลก็จะได้เป็น เอ่อ มวลของตัวละลาย นั่นก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือกรดแอซิติกก็จะเป็น สามสิบ กรัม มองเห็นไหม สีมันจางไปไหม ขอเป็นสีดีกว่า ครูจะอาจจะต้องคอยแบบเช็คข้างๆเรื่อยๆนะ เด็กๆอย่ารำคาญนะ สามสิบ กรัม ไม่งั้นเดี๋ยวจอมันหลุดแล้วเดี๋ยวพลาด แอซิติก หาร อ่ะ ตรงเนี้ย หาร ห้าสิบสี่ เลยไหม เพราะเราคิดน้ำได้ ห้าสิบสี่ ไม่ได้ มันต้องเป็นสารละลายใช่ไหม มันก็จะต้องเป็น สามสิบ บวก ห้าสิบสี่ นะคะ กรัมของสารละลาย ก็จะได้เป็น ยังไม่จบต้องคูณอะไรด้วย ต้องคูณ หนึ่งร้อย ด้วยเนาะ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ กรัมของแอซิติก ส่วนกรัมของสารละลาย โอเค จบ ไปต่อค่ะ ไปต่อที่ข้อสอง ข้อสองค่ะ สารละลายน้ำตาลทรายเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบสอง โดยมวล แล้วก็ให้ความหนาแน่นมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ เขาถามว่าในสารละลาย หนึ่ง มิลลิลิตรเนี่ยจะมีน้ำตาลทรายอยู่กี่กรัม ตรงนี้นะคะใช้ unit factor ล้วนๆเลยนะ ครูจะอธิบายด้วย unit factor ล้วนๆ เพื่อฝึกให้เราทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น บางคนอ่ะเข้าใจความหมายของ unit factor ว่ามันก็คือการเอาสาร การเอาตัวเลขที่หน่วยต่างกันแต่ว่าแต่ว่าปริมาณเท่ากันมาคูณเพื่อเปลี่ยนหน่วยใช่ไหม แต่บางคนอาจจะงงว่าแล้วต้องเอาอะไรอยู่บนอะไรอยู่ล่างอะไรมาก่อนอะไรมาหลังนะคะ จริงๆอ่ะมันมีวิธีคิดหลายแบบ แต่ว่าครูจะให้เทคนิคของครูก็คือโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ถามอะไรนะคะ สุดท้ายหน่วยอันนั้นนะต้องอยู่ข้างบนนะคะ แล้วโจทย์กำหนดปริมาณอะไรมาให้ ให้เอาปริมาณนั้นนะตั้งต้นไว้เลยนะคะอ่ะเทคนิคของครูอย่างนี้ค่ะ เขาให้มาอ่ะเข้มข้นร้อยละ keyword ที่เราต้องรู้มีอะไรบ้าง เขาให้มาว่าเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบสอง โดยมวล แสดงว่าเป็นเอ่อน้ำตาลทรายเนี่ย ยี่สิบสอง กรัมต่อสารละลาย หนึ่งร้อย กรัม ใช่ไหม ความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมต่อมิลลิลิตร ถ้าเราจะใช้ unit factor นะคะ เราต้องดูหน่วยของแต่ละข้อมูลที่เขาให้มาดีๆนะคะ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมต่อมิลลิลิตร แปลว่าเอ่อมีความหนาแน่นคือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมของสารละลาย ต่อสารละลาย หนึ่ง มิลลิลิตร นะคะ ตรงนี้เป็นกรัมของสารละลายกับมิลลิลิตรของสารละลายนะอ่ะตรงนี้เขียนไว้ให้ ตรงนี้เป็นของสารละลายนะ ทั้งคู่ เป็นความหนาแน่นอะเราต้องรู้ไว้นะคะ แล้วก็ให้มาว่าในสารละลาย หนึ่ง มิลลิลิตรจะมีน้ำตาลทรายอยู่กี่กรัม สุดท้ายอยากรู้มวลของน้ำตาลทราย เริ่มค่ะ โอเค ครูเริ่มเลย ครูก็จะบอกแล้ว ครูจะ ครูบอกแล้วว่าครูจะเริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้มาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอยากรู้ว่าในสารละลาย หนึ่ง มิลลิลิตรจะมีน้ำตาลทรายอยู่กี่กรัม ครูก็ขึ้นเลยค่ะ หนึ่ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิลิตรของสารละลาย ทุกคนไปพร้อมครู เรามี หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิลิตรของสารละลาย ดูหน่วยค่ะ ดูหน่วยในโจทย์ว่าเราเอาอะไรมาเปลี่ยนได้บ้าง นี่ไงเรามีมิลลิลิตรตรงนี้ของสารละลายใช่ไหม แสดงว่าเราสามารถเอาความหนาแน่นเนี่ยมาคูณได้ มาช่วยในการเปลี่ยนหน่วยได้ โดยนะคะ เราต้องให้มิลลิลิตรของสารละลายอยู่ข้างล่าง ซึ่งความหนาแน่นมันคือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมของสารละลาย หารค่ะ หารอะไร หนึ่ง มิลลิลิตรของสารละลาย ทันไหม นะ ก็คืออันเนี้ยเป็นความหนาแน่น เป็นความหนาแน่นที่เราต้องรู้ว่าทั้งคู่ มันคือเป็นของเทียบต่อสารละลาย ทำตรงนี้มาตัดอะไรไปได้ เราก็จะตัดตรงนี้ค่ะ มิลลิลิตรสารละลาย ตัดมิลลิลิตรสารละลาย ไปต่อ มันยังเป็นกรัม ตอนนี้หน่วยเป็นกรัมอยู่ เป็นกรัมของสารละลาย แต่เราไม่ได้อยากได้กรัมของสารละลาย เราอยากได้กรัมของน้ำตาลทราย เอาอะไรมาช่วย เอาร้อยละตรงนี้มาช่วย เพราะมันคือร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลมันเป็นการเทียบมวลของน้ำตาลทรายต่อมวลของสารละลาย ดังนั้นนะคะ ก็คูณ อ่ะ กรัมของสารละลายอยู่ข้างบน จะให้มันหายไปก็ต้องเอามันมาคูณข้างล่างนะคะ หลักการของร้อยละมันก็คือ ยี่สิบสองจุดศูนย์ กรัมของน้ำตาลทรายนะคะ หารด้วยเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยใช่ไหม หารด้วย หนึ่งร้อย กรัมของสารละลาย เพราะว่าร้อยละมันเป็นการเทียบต่อสารละลาย เทียบตัวละลายต่อสารละลาย ตรงนี้เราก็ตัดอะไรไปได้ เราก็ตัดตรงนี้ เดี๋ยวครูใช้คนละสีกัน อ่ะ เราก็ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ไปได้ แสดงว่าตรงนี้ค่ะ มันเหลือแค่อะไรอะ มันเหลือแค่ นี่ไง กรัมของน้ำตาลทราย ดังนั้นเด็กๆจัดการตัวเลขค่ะ เอามาคูณมาหารกัน ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ กรัมของน้ำตาลทราย ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด นี่ไง ซึ่งคือตัวนี้ ปิ๊งปอง คือตัวนี้นั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสามจะยากขึ้นนะ อ่ะ ค่อยๆดู กรดซัลฟิวริกค่ะ เข้มข้นร้อยละ สามสิบห้า โดยมวล มีความหนาแน่น หนึ่งจุดสองหก กรัมต่อมิลลิลิตร นะคะ ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิเราไม่ได้ใช้ในเรื่องนี้นะ ข้อ สามจุดหนึ่ง ในสารละลาย หนึ่งร้อย ลิตร จะมีกรดซัลฟิวริกละลายกี่กรัม นะคะ ข้อนี้ให้อะไรมาช่วย เหมือนเดิมเลยนะ เขาให้มาเป็นความเข้มข้นร้อยละโดยมวล แสดงว่ามีกรดซัลฟิวริกเนี่ย สามสิบห้า กรัม ต่อสารละลาย หนึ่งร้อย กรัม นะคะ ให้มาอีกเป็นความหนาแน่น หนึ่งจุดสองหก กรัมต่อมิลลิลิตร แปลว่าจะเป็น หนึ่งจุดสองหก กรัมของสารละลายต่อ หนึ่ง หนึ่งหน่วยอะไร นี่ไง กรัมต่อมิลลิลิตร แต่ทั้งคู่เนี่ยเป็น เป็นหน่วยของสารละลายทั้งคู่นะคะ ดังนั้น สามจุดหนึ่ง เริ่มที่เขาอยากรู้ว่าถ้าสารละลาย หนึ่งร้อย ลิตรล่ะ เราเอา หนึ่งร้อย ลิตรตั้งเลย หนึ่งร้อย ลิตรของสารละลาย สุดท้ายเขาอยากได้กรดซัลฟิวริก เขาอยากได้กรดซัลฟิวริกว่ามีกรดซัลฟิวริกละลายอยู่กี่กรัม พยายามเปลี่ยนไปจนถึงหน่วยของกรดซัลฟิวริกนะคะ โดยเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยมาเปลี่ยนหน่วยไปเรื่อยๆ อันดับแรกนะคะ ในโจทย์เนี่ยไม่มีอันไหนเนี่ยเป็นหน่วยลิตรเลย มีแต่หน่วยปริมาตรเต็มที่ก็เป็นมิลลิลิตร ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนลิตรเป็นมิลลิลิตร ตรงนี้เด็กๆต้องใช้ sense หรือถ้าไม่ sense นะ เอาง่ายๆเลยเขาให้ลิตรมา แต่ในโจทย์มันไม่มีหน่วยลิตรมาให้เลยอ่ะ มันมีปริมาตรที่เกี่ยวข้องกันเต็มที่ก็เป็นมิลลิลิตร เด็กๆก็แค่เปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรนะคะ ซึ่งหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะ อ่ะ คูณไป คูณ ลิตรมันอยู่ข้างบน ดังนั้นเราจะให้หน่วยลิตรหายไป เราต้องเอาลงไปอยู่ข้างล่าง หนึ่งลิตรนะคะ ของสารละลาย ข้างบนก็จะต้องเป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตร ของสารละลาย ครูติดเขียนตัวใหญ่อะ ของสารละลาย ตรงนี้ตัดอะไรได้ นี่ไง ปึ๊บปึ๊บ ตอนเนี้ยเราได้มิลลิลิตรอยู่ข้างบน ใช่ปะคะ เราได้มิลลิลิตรอยู่ข้างบน แต่เราอะต้องการอะไร เรายังเราต้องการเป็นกรัม ตรงนี้เป็นมิลลิลิตรของสารละลาย ดังนั้นเด็กๆก็ต้องเอามิลลิลิตรของสารละลายมาช่วย ใช้ความเข้มข้นเป็นร้อยละโดยมวล มีมิลลิลิตรมาตัดไหม ไม่มี ดังนั้นตรงนี้ต้องใช้ความหนาแน่นนะคะ ก็จะต้องคูณอะไรดี มิลลิลิตรต้องอยู่ข้างล่าง มิลลิลิตรของสารละลายต้องอยู่ข้างล่าง แสดงว่าข้างบนก็จะต้องเป็น หนึ่งจุดสองหก กรัมของ สารละลาย หาร หนึ่ง มิลลิลิตรของสารละลาย เพราะความหมายของ หนึ่งจุดสองหก กรัมต่อมิลลิลิตร ก็คือต่อ หนึ่ง มิลลิลิตรนั่นแหละ นะคะ อ่ะ ตรงนี้ตัดได้ไหม ตัดได้นะคะ โอเค ตัดเลย มิลลิลิตรสารละลาย มิลลิลิตรสารละลาย ตอนนี้เป็นกรัมของสารละลายละ หน้าที่ของเรา เราต้องเปลี่ยนจนเป็นกรัมของซัลฟูริก กรณีนี้นะคะ เอา เอาความเข้มข้นมาช่วยได้แล้วนะคะ ก็จะเป็น คูณ เท่าไหร่ดี สามสิบห้า กรัมของซัลฟูริก มันคือร้อยละ ต้องเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อย กรัมของใคร หนึ่งร้อย กรัมของสารละลาย นะคะ กรัมของสารละลายกับกรัมของซัลฟูริกไม่เหมือนกันนะ โอเค ตรงนี้ก็ตัดไป ปึ๊บ ปึ๊บ ดังนั้นหน่วยสุดท้ายเนี่ยตัดหมดละ เหลือเป็นกรัมของซัลฟูริก แสดงว่าเราได้คำตอบแล้ว เมื่อเรานำเลขตรงนี้ทั้งหมดมาจัดการกัน ซึ่งคำตอบที่ได้นะคะ ก็จะเด็กๆเอา เอาตัวเลขทั้งหมดไปคูณไปหารกันนะ ก็จะได้เป็น สี่จุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสี่ กรัมของกรดซัลฟูริก นะคะ ไปข้อสุดท้าย สามจุดสอง ใช้ข้อมูลเดิมใช้ความเข้มข้นแล้วก็ความหนาแน่นเดิมนะคะแต่สารตรงเนี้ยเขามีซัลฟิวริกละลายอยู่ห้าสิบกรัม ถามว่าจะมีปริมาตรกี่ลิตร ให้มาไม่ใช่ห้าสิบ สี่ ห้าร้อย ห้าร้อยกรัมจะมีปริมาตรกี่ลิตรเราก็ตั้งเลยค่ะห้าร้อยกรัมอันข้อนี้ครูขอไปเร็วเลยนะ ห้าร้อยกรัมของซัลฟิวริกเราก็ต้องยังไงดี ต้องเปลี่ยนใช่ไหมไม่อยากได้กรัมของซัลฟิวริกสุดท้ายอยากได้เป็นลิตรก็ต้อง อะไรสัมพันธ์กับกรัมของซัลฟิวริกความเข้มข้นไงสามสิบห้ากรัมของซัลฟิวริก ครูให้อยู่ข้างล่างเพราะว่าความเข้มข้นเนี่ยอะไรอยู่ข้างบนอะไรอยู่ข้างล่างก็ได้มันเป็นข้อมูลมันเป็น มันเป็นลักษณะของสารตัวเนี้ยนะคะเราสลับบนสลับล่างได้อยู่แล้ว นะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสามสิบห้ากรัมของซัลฟิวริกนะคะละลายอยู่ในหนึ่งร้อยกรัมของสารละลาย อ่ะตัดกรัมซัลฟิวริกตัดกรัมซัลฟิวริก อะไรต่อดี ต่อไปก็ เปลี่ยนกรัมของสารละลายนะคะ เปลี่ยนกรัมของสารละลายเทียบกับปริมาตรเราอยากได้เป็นปริมาตรดังนั้นตัวที่จะเอามาช่วยเชื่อมก็คือความหนาแน่นนะคะก็จะเป็น หนึ่งจุดสองหก กรัมของสารละลาย หารด้วยเอ้ยไม่ใช่สิเทียบด้วย หนึ่งมิลลิลิตรของสารละลายตรงนี้มาจากความหนาแน่น หนึ่งจุดสองหก กรัมต่อมิลลิลิตรนะคะเป็นของสารละลายทั้งคู่อ่ะตัดไปตัดไป ได้หนึ่งมิลลิลิตรแล้วอ่ะแต่สุดท้ายเขาอยากรู้เป็นลิตรใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นลิตรนั่นก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรสังเกตนะว่าครูจะเขียนข้างล่างก่อนอ่ะเพราะว่าครูต้องการหาหน่วยที่มันมาตัดกันอ่ะ บางคนเขาเก่งเขาก็แบบคิดได้ไวเขาก็จะ เขียนเศษส่วนเศษแล้วส่วนไล่มาตามปกติแต่ว่าครูชอบเขียนส่วนก่อนเพื่อหาหน่วยที่มันจะตัดกับเศษที่เหลือได้แล้วก็หาความสัมพันธ์ว่าอะไรควรจะเป็นเศษที่จะ เปลี่ยนไปจนถึงเป้าหมายของเรา นะคะก็จะเป็นหนึ่งลิตรของโอโอโอก็จะเป็นหนึ่งลิตรของสารละลาย นะตรงนี้ก็ตัดกันนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ก็จะได้หน่วยเป็น ก็จะได้หน่วยเป็นเนี่ยลิตรของสารละลายนะคะเอาตัวเลขมาจัดการกันนะคะก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร ของสารละลาย นะคะโอเค ไม่ยากเนี่ยถ้าเด็กๆทำได้นี่นะแสดงว่าเราเข้าใจนะคะแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นคำนวณดังนั้นก็ต้องฝึกฝนทำโจทย์หาโจทย์ทำบ่อยๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะเข้าใจรู้เรื่องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย